สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยมื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยก็สิพาไปตามแนวทางฮานอย ของอาจารย์เซียนซาอุคือเก่าเนาะค่ะฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะค่ะ เข้าห้าเจ็ดตรงๆเนาะค่ะวิ่งรูดของเฮากับเข้าคือเก่า มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้มาตัวใดมื้อนี้ ก็เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมแอดเด้อค่ะมื้อนี้แอดก็เวลาบ่หลายแอดก็สิลงให้ฟ้าวๆเนาะค่ะ แอดบ่ว่าง ก็เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมแอดโลดเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยมื้อนี้ แนวทางของฮานอยอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้ตัวใด ก็มาไปเบิ่ง นำกันเนาะค่ะทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็บ่สามารถสิมาเว้ากับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้มื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าสัญญาณทางเพิ่นมันบ่มีมันบ่ได้ค่ะเว้ากันบ่รู้เรื่องคุยกันบ่รู้เรื่อง แอดก็เลยสิลงแต่ตัวเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งเนาะค่ะ ต่อจาก ฮานอยก็สิเป็นลาวพัฒนาเด้อค่ะลาวพัฒนาแอดก็สิลงแต่ตัวเลขให้เบิ่งคือกัน ก็สิบ่ได้ยินเสียง อาจารย์เซียนซาอุคือกันเนาะค่ะ ก็มาไปฟัง ไปเบิ่งนำกันแคปหน้าจอเอาไว้จดเอาไว้เด้อค่ะฮานอยของเฮามื้อนี้ นี่ค่ะคือฮานอยของเฮามื้อวันที่สิบแปด เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ เซียนซาอุเพิ่นก็ให้วิ่งรูดมาที่เกตกับซีเนาะค่ะ สองตัวของเพิ่นก็มีหนึ่งสี่สองสี่สี่ห้าหกเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ด นี่คือเลขสองตัว ของฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ ส่วนสามตัวก็สิมีหนึ่งสี่ห้า สี่หกเจ็ด สามหกเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด หกสองสี่แปดหนึ่งสี่นี่เนาะค่ะคือ แนวทางฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเฮามื้อนี้ เอฟ ซี เป็นยังไงเมื่อวานนี้โชคดีกับอาจารย์เซียนซาอุเฮาบอฮานอยของเฮากับเข่าตรงๆหาเกียรติเนาะค่ะ ฮานอยของเฮาเข่าทุกมื้อเนาะค่ะมื้อ วันที่สิบหกนั่นก็เข่าอยู่ค่ะแอดลืมแอดผัดว่าเลขบ่เข่ามันเข่าเป็นโตกลับเนาะค่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่งมันเข่าอยู่ค่ะ แอดผัดว่าเลขบ่เข่าว่าสั่นแอดลงไปเมื่อวานนี้ที่กิ่งเลขของเฮามันก็เข่าอยู่เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็เข่าตรงๆเมื่อก่อนนั่นก็เข่าเป็นโตกลับเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ว่ามันสิเข่าสิถือคือเก่าละว่าสั่น พี่น้อง เอฟ ซี เฮากะมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถืกกะบ่ว่ากัน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้มื้อหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลังถือ หวยห้าน้อยมื้อนี้กัน ทั่วหน้าเด้อค่ะผู้ที่เข้ามาเบิ่ง กะ แม่น้อยก็ขอ จบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีค่ะ